อันนี้จะเป็นด้านหลังวัดเพชรสมุทรนะคะ ที่จอดรถเนาะ จริงก็จอดด้านหน้าได้ค่ะ ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ด้านหลังก็จอดได้นะ ใครมาไหว้พระก็แบบจอดด้านหลังได้นะคะ นี่อันนี้ด้านหลังค่ะ จะพาไปไหว้หลวงพ่อบ้านแหลม หรือเขาเรียก ถ้าเขาเรียกชื่อเต็มๆก็คือวัดเพชรสมุทรวรวิหาร แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวแม่กลองนะคะ วัดเพชรสมุทรเนาะ เราจะรถเข้ามาจอดด้านหลังได้จ้ะ แล้วก็เดินทะลุไป กว้างนะคะ ติดด้านหลังนะ ติดกับแม่น้ำแม่กลอง
มากินเหล้าที่ห้องนี้ เสร็จแล้วปั๊บนอนตายสี่หกห้า
ติดกับแม่น้ำแม่กลองค่ะ มีเรือข้ามฝั่งด้วยนะคะ ไปฝั่งนู้นเนาะ อืม แล้วออกไปด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในโบสถ์ให้มาให้ชมนะคะ